ตัวนี้เนี่ยมันไม่ให้ข้ามหลังมาแต่มันให้ความกว้างมาถึง 999 จุดครับผมฟังไม่ผิดครับผมคือ Ranger ตัวนี้ให้ skill กว้างถึง 999 จุดนั่นเองสำหรับ skill damage ของเขาเนี่ย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจ้น้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดมานานกว่า 8 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจ้น้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับ สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunFunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกาชาตามล่าโคลาโบ Record of Ragnarok 3 นั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าโคลาโบในรอบนี้เนี่ยเก่งมากๆ และผมเนี่ยมีข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Ranger ตัวใหม่อ่ะเรามาดูกันที่กาชากันหน่อยละกันว่าตัวเปิดเนี่ยมันมีตัวอะไรกันบ้างสำหรับตัวแรกเนี่ยก็เป็นเจ้าตัวของจินซีฮ่องเต้นั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยเป็น Ranger ตัวที่เก่งที่สุดในรอบนี้แล้วครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ให้ข้ามหลังมาแต่มันให้ความกว้างมาถึง 999 จุดครับผมฟังไม่ผิดครับผมคือ Ranger ตัวนี้ให้ skill กว้างถึง 999 จุดนั่นเองสำหรับ skill damage ของเขาเนี่ยแรงถึง 4,400 แถมยังไม่พอมีกระเด็นให้อีก บอกได้เลยว่า skill นี้เนี่ยดีมากๆสำหรับใครที่ไม่เปิดเนี่ยพลาดมากๆครับผมรอบนี้ ส่วนความสามารถที่ให้มาเนี่ยดันเป็นออกปฏิบัติการลอบสังหาร plus นั่นเอง ซึ่งความสามารถนี้เนี่ย rate ติดสูงถึง 80% กันเลย ก็คือปล่อยปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายทันที 1 ตัว โอ้โห บอกได้เลยว่าความสามารถนี้ก็ไม่ควรพลาดเหมือนกัน ส่วนความสามารถ 9 ดาวเนี่ยที่เขาให้มาก็จะเป็นต่อต้านศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนั่นเอง หรือว่าต่อต้านหยุด 5 วิ ซึ่งความสามารถเนี้ยดีมากๆ แล้วก็เป็นความสามารถที่ณปัจจุบันนี้ยังใช้งานดีสุดๆเลย แล้วก็ส่วนพรสวรรค์เนี่ยระหว่างการต่อสู้เนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่จะทำให้การโจมตีของทักษะที่โดนศัตรูที่ไกลเกินกว่า 70% ของระยะของตนเองเนี่ยไร้ผลก็คือเป็นความสามารถที่อาจดีประมาณนึงเหมือนกันสำหรับคนที่อยากจะปลดพรสวรรค์นะ แต่ว่าความสามารถที่เขาให้มาเนี่ยคือพร2เนี่ยเป็นต้านการมึนงง อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงให้มา ถ้าเป็นผมนะผมจะให้เป็นพวกหลบ skill มากกว่าอ่ะก็ประมาณนี้ละกันส่วนระยะโจมตีของ Ranger ตัวนี้เนี่ยยืนจุดอยู่ที่ 300 cooldown skill เนี่ยเป็นกลุ่ม cooldown ที่นานไปนิดนึงนั่นเอง ส่วนตัวต่อมาเนี่ยเป็นเจ้าตัวของ Hades นั่นเอง ซึ่ง Hades เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยติดปัญหาอย่างเดียวคือ damage ของเขาอาจจะไม่ได้หนักอย่างที่หลายๆ คนต้องการนั่นเอง ซึ่ง damage skill ของเขาเนี่ย damage อยู่ที่ 1,000%แล้วก็มีการยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูด้วย ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยจะพ่วงมากับ damage พิษอีก 10 วินาที ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ย damage มันจะอยู่ที่ประมาณ 10,000%เลย ตัวเนี้ยเอาไป raid บอสโหดมากๆ แต่ว่าเอาไปใช้ในโหมด PVP เนี่ย damage อาจจะเบานิดนึงนั่นเอง แล้วก็ส่วนความสามารถอีกหนึ่งความสามารถของเขาเนี่ยจะเป็น buff ทั่วไปเลยครับของสายว่องไวแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันจุดยืนเนี่ยยืนจุดอยู่ที่350ถือว่าเป็นตัว damage ที่ยืนไกลพอสมควรเลยแล้วก็ cooldown skill เนี่ยแอบแปลกไปนิดนึงก็คือ cooldown skill ที่2ของเขาเนี่ยหรือว่า skill buff เนี่ยมันนานถึง15วิเลยใครจะใช้เนี่ยก็ต้องคิดกันดีๆแล้วกันเพราะตัวนี้มัน cooldown skill นานจริงๆส่วนพรสวรรค์เนี่ยเมื่อโจมตีปกติระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงที่จะทำให้พลังป้องกันกายของเป้าหมายเนี่ยที่เข้าข่ายไม่มีผลนั่นเองก็คือจะลดพลังป้องกันของ Ranger ที่ตัวนี้โจมตีโดนถามว่าโอเคไหมผมก็ว่าโอเคแหละสำหรับสายพลังนะแต่ว่า ความสามารถนี้ผมคิดว่ามันกำกวงไปนิดหน่อยอ่ะก็คือเป็นความสามารถที่หลวมๆนิดนึงอาจจะไม่ปลดพรก็ได้สำหรับ Ranger ตัวนี้ก็ถ้าใครอยากจะทำพรจริงๆเนี่ยพร2น่าจะเป็นเป้าหมายสูงสุดแล้วแหละที่หลายๆคนตั้งเป้าไว้ก็คือเอาแค่หลบ skill 20% นั่นเองตัวนี้ก็ประมาณนี้ละกันความสามารถเนี่ยเหมือนเจ้าตัวของจินซีฮ่องเต้เป๊ะเลยสำหรับความสามารถ9ดาวกับความสามารถ hyper ส่วนตัวต่อมาเนี่ยเป็นเจ้าตัวของนิโคลาเทสลานั่นเองซึ่งตัวนี้เนี่ยความสามารถมันจะคล้ายคลึงกับคู่เก่งเลยครับแต่ว่าความสามารถออกปฏิบัติการลอบสังหารของเขาเนี่ยจะไม่ติด plus นั่นเองก็คือเป็นความสามารถที่ ดีประมาณนึงเหมือนกันสำหรับความสามารถนี้ rate ติดอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่าเอาไปใช้งานจริงเนี่ยก็ใช้การได้เหมือนกันตัวนี้จะเป็นสายพลังที่ยืนใกล้มากๆยืนจุดอยู่ที่60ถือว่าเป็นตัวชนใกล้ได้เลยแล้วก็ damage skill ของเขาเนี่ยไม่มีทะลุแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเป็น damage ที่โอเคแล้วก็ใช้งานได้ประมาณนึงเลยแล้วก็ส่วน skill buff เนี่ยก็เป็น skill buff พื้นฐานทั่วไปเลยครับ buff หลบ buff ต้านตัวต่อมาเนี่ยเป็นเจ้าตัวของอพอลโลนั่นเองซึ่งอพอลโลเนี่ยความสามารถร่าง hyper กับความสามารถ9ดาวก็จะเหมือนกับตัวของเทสลาเลยแต่ว่าความสามารถ buff skill ของเขาเนี่ยจะแตกต่างตรงที่ว่ามันจะมีความเร็วในการโจมตีเพิ่มเข้ามาเป็น 180% แล้วก็ส่วน damage ของเขาเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับไม่มีทะลุแต่ว่าจะมีการลดอัตราการหลบทักษะแล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่ด้วย skill นี้เนี่ยใช้งานดีเหมือนกันแต่ว่าติดปัญหาอย่างเดียวคือตัวนี้มันเป็น Ranger สายว่องไวนั่นเอง damage อาจจะไม่ค่อยทั่วถึงสักเท่าไหร่แล้วก็ระยะโจมตีเนี่ยยืนใกล้ไปนิดนึงก็คือยืนจุดอยู่ที่230นั่นเองเสี่ยงที่จะโดนโจมตีตายก่อนนั่นเองสำหรับ Ranger ตัวนี้คร่าวๆประมาณนี้มาดูกันที่เกียร์กันหน่อยซึ่งเกียร์เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นไฮไลท์ของรอบนี้เลยซึ่งเกียร์ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นไบเดนนั่นเองซึ่งไบเดนเนี่ยเป็นอาวุธประจำกายของฮาเดสซึ่งฮาเดสเนี่ยบอกได้เลยว่าอาวุธของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนเจ้าตัวเลยคือเกียร์ชิ้นนี้จะให้ค่าพลังโจมตีรวมอัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะแล้วก็ลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่นั่นเองและ skill พัดเนี่ยจะเป็นการลดต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ซึ่งมันเหมาะกับเจ้าตัวของจินซีฮ่องเต้มากๆใครที่เปิดได้เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยก็สามารถนำไปติดให้กับเจ้าตัวของจินซีได้เลยซึ่งเกียร์ชิ้นนี้บอกได้เลยว่าโหดสุดๆเลยชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นไม้เท้าของ เบลเซบับซึ่งไม้เท้าของเบลเซบับเนี่ยก็มันเหมาะกับสายพลังที่เป็นตัวชนใกล้และกันสำหรับเกียร์ชิ้นนี้แล้วก็เหมาะกับตัวป่วนบางตัวก็จะให้ค่าเป็นพลังชีวิตอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะแล้วก็ลดระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่ skill พัดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มพลังชีวิต N% นั่นเองก็ถือว่าดีเหมือนกันส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นเกียร์ไฮไลท์เลยคือเงาจันทราอาร์เทมิสนั่นเองซึ่งเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ธนูของอพอลโลนั่นเองซึ่งค่าเกียร์เนี่ยจะเป็นพลังโจมตีรวมอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะแล้วก็ลดระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่ซึ่งค่าเนี่ยเดิมมันเป็นค่าพื้นฐานอยู่แล้วส่วน option skill พัดเนี่ยจะเป็นเพิ่มความเร็วการโจมตี N% นั่นเองซึ่งค่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับเรนเจอร์บางตัวเท่านั้นแต่ว่าค่าพื้นฐานเนี่ยก็ติดให้กับเรนเจอร์ได้แทบจะทุกตัวในเกมเลยครับสำหรับเกียร์ชิ้นนี้แล้วก็เหมาะกับตัวบินเหมือนกันสำหรับเกียร์ชิ้นนี้นะส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นเกียร์7ดาวนั่นเองเกียร์ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็น Tesla Coil นั่นเองชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นหลบ skill ลดความเสียหายแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่ซึ่งค่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยอาจจะติดยากนิดนึงตรงที่ว่ามันให้ค่าลดความเสียหายมาซึ่งมันเหมาะกับตัวสายพลังมากๆและค่าที่ให้มาเนี่ยปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่24 เปอร์แต่ว่าค่ารอบนี้เขาให้สูงถึง 30% กันเลยก็ถือว่าเอาไปติดให้กับสายพลังเนี่ยลดความเสียหายได้เยอะพอตัวเหมือนกันแต่มันจะติดตรงที่ว่ามันไม่มีต้าน skill ในช่องท้ายเราต้องไปหา option เสริมมานั่นเองแต่ถ้าเป็นยุคสมัยนี้เนี่ยถ้าเราปลดพรเนี่ยเราก็จะได้ต้าน skill มาอยู่แล้วค่าเกียร์ชิ้นนี้ก็เลยอาจจะเหมาะกับสายพลังบางตัวด้วยนั่นเองอะชิ้นต่อมาจะเป็นผ้าปิดตาของจินซีฮ่องเต้ซึ่งชิ้นนี้เนี่ยเป็นค่ามาตรฐานเลยครับก็คือหลบ skill ต้าน skill ลดแร่นั่นเอง option ก็สามารถเลือกเป็นอัปเกรดธาตุหรือว่าแม่นยำธาตุได้เหมือนกันส่วนชิ้นต่อมาเป็นเกียร์6ดาวก็คือเสื้อผ้าของฮาเดสซึ่งเสื้อชิ้นนี้เนี่ยเหมาะกับสายไหวพริบมากๆตรงที่ว่ามันมีค่าพลังเวทโจมตีความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่นั่นเองถึงแม้ว่าจะไม่มีหลบ skill หรือว่าต้าน skill เนี่ยแต่ถ้าเราไปติดให้กับตัว damage ยืนไกลๆเนี่ยบอกได้เลยว่าชิ้นนี้เนี่ยใช้งานดีแน่นอนอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเรามาลองเปิดกาชากันดูเลยละกันว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่าในงบ50ตั๋วซึ่งผมเนี่ยแอบไปเปิดเกียร์มาบ้างแล้วแหละแล้วผมก็ได้เกียร์6ดาวมาชิ้นหนึ่งก็รู้สึกว่าค่าเกียร์เนี่ยไม่ได้แย่เลยสำหรับค่าลดแร่กับค่าพลังเวทนะมาเรามาลองลุ้นกันหน่อยละกันว่าจะได้หรือเปล่าโอ้โหตัวแรกมาเราก็ได้เป็นเด็กประถมบราวมาเลยครับมาลุ้นกันต่อเลยละกันว่าจะได้หรือเปล่าโอ้โหได้เป็นโคนี่บิดลูกโป่งรอบนี้ผมขอแค่ตัวเดียวผมจะเอามารีวิวแล้วก็มาทดสอบด้วยว่าความกว้าง 999 จุดเนี่ยถ้าสมมุติว่าใส่เป็นเกียร์ฟรีเนี่ยมันจะแรงหรือเปล่าเพื่อหลายๆคนเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็อยากจะรู้โอ้โหตะบองเพชรมาแบบนี้เกลือสิครับรออะไรล่ะช่วงที่ผมเปิดกาชาเนี่ยเป็นช่วงที่เกมเพิ่งอัปเดตเสร็จเลยแล้วก็ผมเข้ามาเปิดกาชาเลยครับบอกได้เลยว่าคุณแย่งกันเปิดเยอะแน่นอนช่วงนี้ ส่วนใครที่รอตู้เพิ่มโอกาสเนี่ยตู้เพิ่มโอกาสจะมาวันพรุ่งนี้ตอน4 ทุ่มใครที่รอได้ก็รอไปครับส่วนผมเนี่ยรอไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาแบ่งเปิดแบบทุกๆ ID ละกันว่าจะได้หรือเปล่านะรอบนี้เพราะผมเนี่ยอยากจะลองปั้นมาเล่นเหมือนกันว่าเจ้าตัวของจินซีกับตัวของฮาเดสเนี่ยตัวไหนมันจะใช้งานดีกว่ากันซึ่งเท่าที่ผมไปลองมานะผมคิดว่าตัวของ ฮาเดสเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าตัวของจินซีเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่หลายๆคนต้องการเหมือนกันแหละเพราะว่า skill เนี่ยมันคล้ายคลึงกับตัวของ Power กับ Ludo ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยมันติด meta ตำนานและตัวนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะติดเหมือนกันโอ้โหตอนนี้เหลือประมาณ18ตัว โอ้โหยังไม่ได้เลยครับมาลุ้นกันซิว่าจะได้หรือเปล่าคือผมอยากได้จริงๆนะถ้าได้มาเนี่ยเดี๋ยวปั้น max แน่นอนมาหน่อยโอ้โหได้เป็นเลียวนาดตอไม้โอ้โหรอบนี้คือมาหยอดเปิดเนี่ยไม่ออกเลยเดี๋ยว ID หลักของผมน่าจะดองตั๋วกาชาแล้วก็ไปรอตู้เพิ่มโอกาสแล้วกันเพราะว่าในรอบนี้เนี่ยผมจะหยอดเปิดแล้วกันตัวมันก็เก่งแหละแต่ว่า rate การออกมันอาจจะแย่นิดนึงแค่นั้นเองมาหน่อยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับรอบนี้เปิดไปประมาณ50ตัวหรือว่า10ครั้งก็ยังไม่เห็นวี่แววเลยเดี๋ยวรอตู้เพิ่มโอกาสมาอีกรอบนึงแล้วกันและค่อยว่ากันอีกทีส่วนใครเนี่ยที่ยังตามล่าอยู่แล้วก็อยากจะได้แพ็กเกจหรือว่าอยากจะเติม ruby เนี่ยในราคาที่ประหยัดเนี่ยผมก็ขอแนะนำว่าไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า8ปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่เป็นสายจัดแพ็กเกจเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ